ไม่ได้มึงต่อเอาเงินมาให้กูก่อน ถ้ามึงเป็นตำรวจกูไม่ตายเหรอ
แกรู้สึกว่าชอบระแวงอะไรทั่วไปหมดเลยนะ
เพื่อความสบายใจของกู กูใหญ่รู้เหมือนกันว่ามึงเป็นตำรวจไหม
อ้าวนี่ ถ้ากูเป็นตำรวจนะกูคงไม่ให้กุญแจมือมึงดูอย่างนี้หรอกอ้าว ใช่ไหมกุญแจมือ
นี่กุญแจมือ
ใช่ อ่าใช่ไหม
มึงเป็นตำรวจจริงๆ
เฮ้ย อะไรวะพูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยขนาดมีหลักฐานอย่างนี้แล้วไม่เชื่ออีกเหรออ้าวนี่ บัตรตำรวจ เป็นบัตรของกูเองแหละ
เอาบัตรก็
ถ้ากูเป็นตำรวจแล้วกูจะให้บัตรมึงดูอย่างนี้เหรอ ฮะมึงโง่หรือเปล่าเนี่ย
ไอ้นี่บัตรของมึง <laughs> ไอ้เปรตมึงตำรวจ
เชื่อแล้ว เอ้า นี่แสดงว่ามึงหนึ่งแรงกันไม่รู้เรื่องใจไม้เนี่ย แรงกันไม่รู้เรื่องเออ มึงนี่เป็นคนพันนีวะเป็นคนอะไรแรงภาษาคนไม่รู้เรื่องเอาเฮ้นี่ ปืนนี่ถ้ากูเป็นตำรวจกูมาปืนให้มึงพันหนีไหมกูให้มึงพันหนีไหม
เอออันนี้
ไอ้โง่
มึงเป็นตำรวจใช่ไหม
นี่กูข้อรองมึงอย่าอย่าจะหันปืนมาทางนี้มัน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 ยิงมันยิงกู
มึงบอกกูไปตรงๆว่ามึงเป็นตำรวจใช่ไหมถ้ามึงไม่บอกกูจะยิงมึงหัวขาด
กูไม่ใช่ตำรวจถ้ากูเป็นตำรวจให้มึงปืนมาจ่อกูบันนีเหรอไอ้นี่มันปืนกูยิงกูไม่ได้
กูยิงได้ พันปลื้อกูยิงมึงไม่ได้
ไม่ใช่ไอ้หัวเกียงนี่บอกไม่ใช่
บอกว่ากูยิงได้มึงเป็นตำรวจใช่ไหม
พอพอ เลิกพูดสักทีภาษาใต้นี่กูเมื่อยแล้ว
พี่พี่มีได้ค่อยๆพูดกันนะครับพี่ดูไว้ดีนะครับนี่ลูกประทัดนะครับ ลูกประทัดนี่ผมค่ายไม่ไม่ใช่ใหญ่ตกให้ครับ
หยุด ออกกฎหมายห้ามขายแกยังขายอยู่อีก
ผมผมไม่รู้ว่าก็กฎหมายครับผมไม่รู้จริงๆครับ
ไม่รู้
ผมก็
วันนี้เป็นวันที่มึงจะต้องเจอ
เฮ้ยเฮ้ยพวกเราวิ่งไว้ คอยกูด้วย
ไอ้อย่างนี้ไปไหนนะอย่างนี้